สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดขุมข่ายธุรกิจบริษัทบันเทิง ซูโม่กิ๊ก รายได้ล่าสุด เจ็ดสิบ ล้าน ก่อนดราม่าการเมือง เปิดขุมข่ายธุรกิจ ส่องสองบริษัทบันเทิง ซูโม่กิ๊ก รายได้รวมปี หกสอง กว่า เจ็ดสิบ ล้าน กำไร สิบ ล้าน ก่อนกระแสดราม่าเหยียดเพศที่สาม แสดงความเห็นทางการเมือง เป็นอีกหนึ่งบุคคลสาธารณะที่กำลังถูกพิษการเมืองเล่นงานเข้าเต็มๆ กรณีนายเกียรติกิจเจริญ หรือซูโม่กิ๊ก นักแสดงและพิธีกรรุ่นใหญ่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ประเด็นแสดงความเห็นทางการเมือง รวมถึงกล่าวหาว่ามีการเหยียดเพศที่สาม ในรายการหัวท้ายตายก่อนและกรณีแสดงความเห็นเรื่องมิสแกรนด์เมียนมาที่เรียกร้องประชาธิปไตยผ่านรายการ กิ๊กไลฟ์ โดยทั้งสองรายการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม จนเป็นกระแสดราม่าว่าเสี่ยตา นายปัญญานิรันดร์กุล บิ๊กบอส บริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด มหาชน สั่งถอดสองรายการดังกล่าวออกจากผังช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม แล้ว เนื่องจากประเด็นดราม่าดังกล่าว ข้อเท็จจริงเหล่านี้คงต้องติดตามกันต่อไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจ หลายคนอาจไม่ทราบว่า ซูโม่กิ๊ก และภริยาเป็นเจ้าของธุรกิจหลายแห่ง มีอย่างน้อย สาม แห่งผลิตรายการโทรทัศน์ ทำคอนเทนต์บันเทิง และคัดเลือกตัวนักแสดง รายได้รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท นักข่าวอิสราตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่านายเกียรติกิจเจริญ หรือซูโม่กิ๊ก เป็นกรรมการบริษัทที่ยังดำเนินกิจการอยู่อย่างน้อย สอง แห่ง ได้แก่ หนึ่ง บริษัททิปเปิลทูจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบทุนปัจจุบัน สิบห้า ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจผลิตสื่อโฆษณาและรายการโทรทัศน์ ตั้งอยู่ที่ ห้าสามแปดทับหนึ่ง ถนนสุคนธสวัสดิ์ แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ปรากฏชื่อนายการกิจเจริญ บุตรชายซูโม่กิ๊ก นางกนกวรรณกิจเจริญ ภริยาซูโม่กิ๊ก และนายเกียรติกิจเจริญ เป็นกรรมการแจ้งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนายการกิจเจริญถือหุ้นใหญ่สุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นายเกียรติกิจเจริญถือหุ้น สามสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และนางกนกวรรณกิจเจริญถือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แจ้งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายได้รวม หกสิบสามล้านสองแสนสองหมื่นห้ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาท รายจ่ายรวม สี่สิบเก้าล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท เสียภาษีเงินได้ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ บาท กำไรสุทธิ เก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท สอง บริษัทวอร์มไว้จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทุนปัจจุบัน หนึ่งแสน บาท แจ้งประกอบธุรกิจ กิจกรรมด้านความบันเทิงและการนันทนาการอื่นๆ ซึ่งมิได้จัดประเภทไว้ในที่อื่น ตั้งอยู่ที่เดียวกับบริษัททิปเปิลทูจำกัด ปรากฏชื่อนางกนกวรรณกิจเจริญ นายเกียรติกิจเจริญเป็นกรรมการ แจ้งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนายเกียรติกิจเจริญ ถือหุ้นใหญ่สุด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นางกนกวรรณกิจเจริญ ถือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนายการกิจเจริญ สี่เปอร์เซ็นต์ แจ้งงบการเงินล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายได้รวม เจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท รายจ่ายรวม ห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เสียภาษีเงินได้ สองแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาท กำไรสุทธิ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบหก บาท สาม บริษัท สองสาม ตัวจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุนปัจจุบัน ห้าแสน บาท แจ้งประกอบธุรกิจกิจกรรมของบริษัทตัวแทน และสำนักงานคัดเลือกนักแสดง ปรากฏชื่อนายเกียรติกิจเจริญ นางกนกวรรณกิจเจริญ และนายการกิจเจริญเป็นกรรมการ ยังมิได้แจ้งงบการเงินส่วนธุรกิจอีกสองแห่งที่ปิดตัวไปแล้ว คือบริษัททัชกรุ๊ปจำกัด ทำธุรกิจผลิตรายการโทรทัศน์ แจ้งเสร็จชำระบัญชี และห้างหุ้นส่วนจำกัด โปลีคาร์บ อิมปอร์ต เอ็กซ์ปอร์ต ทำธุรกิจขายปลีกดอกไม้ ถูกนายทะเบียนขีดชื่อว่าร้างหากนับเฉพาะรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของบริษัท ทริปเปิลทู จำกัด และบริษัทวอร์มไว้จำกัด สองธุรกิจหลักในวงการบันเทิงของซูโม่กิ๊ก จะมีรายได้รวม เจ็ดสิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท กำไรรวมสุทธิ สิบล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท นอกเหนือจากซูโม่กิ๊กแล้ว สำนักข่าวอิสราพบอีกว่า นางกนกวรรณกิจเจริญ ภริยาเป็นกรรมการบริษัทอีกอย่างน้อย ห้า แห่ง ไม่นับ หนึ่ง บริษัท ทริปเปิลทู จำกัด สอง บริษัทวอร์มไว้จำกัด สาม บริษัท สองสาม ตัวจำกัด ที่ระบุไปแล้วข้างต้น ได้แก่ หนึ่ง บริษัทหลานกลมกิ๊กจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทุนปัจจุบัน หนึ่งล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจกิจการบริการด้านอาหารในภัตตาคาร ร้านอาหาร ตั้งอยู่ที่เดียวกับบริษัท ทริปเปิลทู จำกัด ปรากฏชื่อนายการกิจเจริญ นางกนกวรรณกิจเจริญ และนางสาวนันชุดา นันทมานพ เป็นกรรมการ แจ้งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายได้รวม สิบห้าล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท รายได้รวม สิบเก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท ขาดทุนสุทธิ สี่ล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท สอง บริษัทโรนินเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทุนปัจจุบัน สองแสน บาท แจ้งประกอบธุรกิจกิจกรรม ด้านบันเทิง ตั้งอยู่ที่เดียวกับบริษัททริปเปิลทูจำกัด ปรากฏชื่อนายการกิจเจริญ นางกนกวรรณกิจเจริญ และนางสาวนันชุดานันทมานพ เป็นกรรมการ แจ้งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายได้รวม หกร้อยหกสิบเอ็ด บาท รายจ่ายรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขาดทุนสุทธิ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท สาม บริษัทบ้านกลมกิ๊ก จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทุนปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจประกอบกิจการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ซอยร่วมฤดี หนึ่ง แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ปรากฏชื่อนายจรัสพงษ์จารุโชติพัฒน์ และนางกนกวรรณกิจเจริญ เป็นกรรมการ แจ้งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายได้รวม ยี่สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสามสิบแปด บาท รายจ่ายรวม ยี่สิบสี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เสียภาษีเงินได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท กำไรสุทธิ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท เสร็จชำระบัญชีสองแห่ง ได้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Desert Spring บ้านตากอากาศ ทำธุรกิจขายอาหาร และบริษัท Property One จำกัด ทำธุรกิจซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดคือขุมข่ายธุรกิจเกี่ยวกับซูโม่กิ๊กและภริยาก่อนกระแสดราม่าที่กำลังถาโถมเข้ามาอยู่ในขณะนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ